สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับ Focus Phonics นะคะ คราวที่แล้วเราพูดไปแล้ว 19 เสียง วันนี้เราจะมาพูดกันให้ครบเลย 44 เสียง แล้วเราจะเริ่มเรียน Grapheme นะคะ การเขียนที่แตกต่างกันของโฟนิกส์แต่ละเสียง ต้องขยันฝึกกล้ามเนื้อปากนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อที่เขาใช้ในการพูดภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกับของคนไทยนะคะ วันนี้เราเริ่มกันเลยนะคะ โดยที่ไม่ชักช้า ตัวแรกที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ คือตัว x ออกเสียง x k s ตัว k คอควายนะคะ แล้วตัว s x ออกเสียงแล้วเร็ว x b o x box ตัวที่สองนะคะ ตัว z ออกเสียง z z zebra เป็นตัว j นะคะ ออกเสียงคล้ายๆ จอจานคนไทยนะคะ j j ch ไม่มีในเสียงของภาษาไทย แต่ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างทริกกี้นะคะ ออกเสียงยาก คล้ายๆกับตัวชอช้าง แต่ก็ไม่ใช่สักทีเดียวนะคะ สมมุตินี่เป็นปากของคุณนะคะ นี่เป็นพื้นปาก นี่เป็นลิ้นนะคะ นี่คือฟันหน้า ให้เอาลิ้นไปแตะอยู่ที่ปุ่มเหงือกหลังฟันหน้านะคะ แล้วทำเสียงทำปากนะคะ ออกเสียงเชเวลาออกเสียงลมจะผ่านลิ้นออกไปกับเพดานปากนะคะเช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  cheese cheese อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัว sh ตัว sh นะคะ คล้ายๆกับเสียง ch แต่ว่าอันนี้ลิ้นเราจะไม่ขึ้นไปแตะที่เพดานปากลิ้นจะปล่อยให้ฟรีนะคะ เหมือนกับการทำเสียงให้เด็กนอนหลับ ลิ้นจะอยู่ที่พื้นนะคะ ไม่ขึ้นไปแตะที่เพดานปาก เสียงนี้เป็นเสียงที่เปล่งออกมาได้เรื่อยๆ ไม่เหมือนตัว ch นะคะ ที่จะเป็นเสียงสั้นๆ แต่ตัวนี้จะออกเสียง ออกไปได้เรื่อยๆเลย ลองทำดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า sheep sheep ที่แปลว่าแกะนะคะ ตัวขวคอควายวอแหวนนะคะ k w a k quack q i t quit ตัวนี้ออกเสียงเอาเหมือนสระเอาของคนไทยนะคะ ouch แปลว่าเจ็บของฝรั่งนะคะ ouch สระเอา u เหมือนคำว่า you นะคะ u u r s k u rescue ต่อไปออกเสียง oy นะคะ oy เหมือนคนชื่อออย น้องออยนะคะ oy Oil แต่จะออกเสียงเป็นน้ำมันต้องเติมตัว L เข้าไปข้างหลังนะ ตัว L ออกเสียงเอออย่างนี้นะคะ oil oil th นะคะ ตัว th เนี่ยจะออกเสียงได้สองแบบ แบบที่รุนแรงกับแบบที่ผ่อนคลายนะคะ แบบรุนแรงตัว th เนี่ย ลิ้นจะต้องแลบออกมา รุนแรงก็คือลิ้นจะต้องห่อฟันหน้านะคะ นิดนึง แล้วก็ออกเสียงแรงๆ this this that that แต่เป็นตัว th ที่ออกเสียงสบายๆ relax นะคะ three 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 ลิ้นจะไม่ไปห่อที่ฟันหน้าลิ้นจะออกมาแลบออกมาเฉยๆ กับ this this ลองทำดูนะคะ ต่อไปตัว ng นะคะ ออกเสียงอืมเหมือนงองู แล้วก็คนออกแรงนะคะ อืมอืม s t e o อืม strong ตัวนี้ออกเสียง a สระ a เหมือนคนไทยนะคะ a แต่มันไม่ใช่ a สั้นๆ มัน a a p a n pain ต่อไปออกเสียงสระ e ง่ายๆเลยนะคะ e e b e b ต่อไปออกเสียง o นะคะ o f o k
Fork.
ลองออกเสียงดูนะคะ I I ก็คือสระ I นั่นเองนะคะ I P I pie ออกเสียง O สระ O นะคะ O อ่านว่า g O t goat ตัว double O เนี่ยจะมีสองเสียงนะคะ เสียงสระอูกับเสียงสระอุ สระอูก็ยกตัวอย่างเช่น g u d good เสียงสระอุนะคะ b u k book ต่อไปอันนี้เสียงสระ r r r อ้าปากให้หมอดูปากนะคะ ออกเสียง r k r car ง่ายมาก k r car b r bar แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอเมริกันนี่เขาจะกระดกลิ้นตัว r นิดนึงนะคะ ก็เป็น k r car b r bar แต่คนอังกฤษจะไม่เขาจะ r เฉยๆ b r bar k r car ต่อไปออกเสียงเออนะคะ ตัวเออเหมือนกับเออหน้า เออ เออหะเออ เฮออันนี้ออกเสียงสระแอนะคะ air air เป็นสระแอนะคะ air hair อันนี้เสียงสระเอียนะคะ ear here Ear here อันนี้ออกเสียง I นะคะ I สระ I L I T light ลองดูนะคะ ตัว U R E เนี่ยมีเสียงออกได้สองแบบนะคะ แบบแรกคือเสียง e o e o นะคะลองออก e o ดู แต่ออกติดกันว่า e o e o p e o peel k e o keel อันนี้ทริกกี้หน่อยนะคะ ต้องไปฝึกเยอะๆนะคะ eel เสียง U I E อีกเสียงหนึ่งคือเสียง y y ยกตัวอย่างเช่นคำว่า picture treasure ก็ได้นะคะ ออกเสียง y แล้วมาติดตามกันครั้งหน้านะคะกับการผสมเสียงแล้วก็การเรียนรู้กราฟีม การเขียนที่แตกต่างกันของแต่ละเสียงโฟนีมนะคะ โฟนีมหนึ่งเสียงเนี่ยจะสามารถเขียนได้หลายรูปแบบเลย ถ้าเกิดคุณเรียนรู้การเขียนที่แตกต่างกัน คุณก็จะสามารถอ่านได้คล่องแคล่วขึ้นนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ